รุ่นย่อยนี้ไม่มีในแท็กซี่นะครับ เพราะราคาแรงเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน กับเก๋งไซส์ compact จาก Toyota ที่ตั้งราคาไว้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท และมีบวกค่าสีสำหรับสีขาว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และสีแดงอีก หนึ่งหมื่น บาทตามลำดับ ส่วนหนึ่งที่ Toyota กล้าตั้งราคานี้ เพราะช่วงล่างด้านหลังเป็นปีกนกอิสระที่ให้ความนุ่มนวลและยึดเกาะถนน ขณะที่ทางค่ายคู่แข่งโดยตรงของเขาให้ช่วงล่างด้านหลังเป็นแบบ multi-link อยู่ ในด้านของการใช้งาน Altis ในชุดตกแต่งพิเศษ GR Sport คันนี้เป็นรถสำหรับไว้วิ่งไกล ช่วยเรื่องประหยัดน้ำมัน ประหยัดเวลาสำหรับคนที่ยังไม่พร้อมจะไปรถไฟฟ้านะครับ แน่นอนว่าคนที่สนใจจะออกรถรุ่นนี้จริงๆ ก็มีน้อยเช่นกัน เพราะสเปคแทบทุกอย่างเหมือนกับ Altis ในรุ่น เอช อี วี Premium เลย ต่างกันที่การเซตช่วงล่าง และการตกแต่งภายนอกและภายในสไตล์ จี อาร์ ที่ให้อารมณ์สปอร์ตมากขึ้น เข้าโค้งได้กริบขึ้น ถือเป็นอีกรุ่นสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับ จี อาร์ ของ Toyota จริงๆ ที่จะขยับมารุ่นนี้นะครับ มิติตัวรถสำหรับ Altis GR Sport นี้กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ยาว สี่พันหกร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร ยาวกว่ารุ่น Premium อยู่ ห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ความยาวช่วงล้อ สองพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร ความกว้างช่วงล้อด้านหน้าและด้านหลัง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปด มิลลิเมตร ตามลำดับ ยกสูงจากพื้น สิบสี่จุดเก้า เซนติเมตร ซึ่ง ground clearance นี้จัดว่าสูงกว่า Honda Civic eHEV อาร์ เอส อยู่ สองจุดหนึ่ง เซนติเมตร รัศมีวงเลี้ยวแคบสุด ห้าจุดสี่ เมตร ช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut ด้านหลัง Double Wishbone ปีกนกคู่อิสระ แต่เป็นปีกนกที่มีการปรับจูนในแบบของ จี อาร์ มีการใส่ shock absorber ดูดซับแรงสะเทือน ทำให้คนนั่งหลังไม่เหนื่อยในการขับขี่ปกติ และพอการสั่นสะเทือนมันน้อยลง เสียงที่จะเข้ามาจากพื้นถนนของด้านหลังก็จะลดลงไปด้วย ให้คอยสปริงในแบบของ จี อาร์ ทำให้ไม่ย้วย และมี Rear Stabilize Bar ลดอาการโคลงขณะเข้าโค้ง ถังน้ำมันจุน้ำมันได้ สี่สิบสาม ลิตร อัตราสิ้นเปลืองอ้างอิงจาก Eco Sticker คือ ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร สูงสุดที่รถจะวิ่งไปได้กรณีเติมน้ำมันเต็มถังคือ หนึ่งพันหนึ่งจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร วิ่งจริงขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่และสภาพการจราจร เครื่องยนต์เป็นแบบ สี่ สูบ สิบหก วาล์ว แถวเรียงแบบ วี วี ที ไอ หรือ Variable Valve Timing Intelligent สามารถปรับจังหวะการเปิดปิดของวาล์วให้เหมาะสมกับการทำงานของเครื่องยนต์ในแต่ละสถานการณ์ ช่วยลดการใช้น้ำมันและเพิ่มประสิทธิภาพในการเผาไหม้ ทำให้เผาไหม้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดการปล่อยมลพิษ ปริมาตรกระบอกสูบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ไม่มีเทอร์โบ ก็จะได้เรื่องอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น แม้จะใช้งานหนักๆก็ตาม ตัวเครื่องรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า โดยมีแรงบิดจากเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นิวตันเมตร และแรงบิดจากมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ร้อยหกสิบสาม นิวตันเมตร ตัวเกียร์สามารถทดได้ เจ็ด จังหวะ ขับเคลื่อนล้อหน้า พ่วงกับตัวแบตลิเธียมไอออน ไฟหน้า แอล อี ดี และไฟ Daytime แอล อี ดี Light Guiding มีระบบ Auto High Beam และเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ พร้อมทั้งตัว Follow Me Home ก็มีมาให้ มีไฟตัดหมอกหน้ามาให้ แต่งขอบไฟตัดหมอกด้วยงานสีดำเงา กันชนด้านหน้าดีไซน์เฉพาะ GR Sport ดูดุขึ้น เมื่อประกอบกับไฟหน้าแล้วดูโฉบเฉี่ยวอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีการตกแต่งงานสเกิร์ตด้านข้างและด้านหลังในแบบ GR Sport ด้วยครับ ที่ปัดน้ำฝนด้านหน้าเป็นแบบอัตโนมัติ บานกระจกหน้า Acoustic Glass ลดเสียงรบกวน กระจกมองข้างปรับและพับด้วยไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มือจับประตูสีเดียวกับตัวรถ ล้ออัลลอยรมดำขนาด สิบเจ็ด นิ้ว รุ่น GR Sport สเปคยาง สองสองห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด มีระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยาง ที พี เอ็ม เอส และให้ยางอะไหล่สเปคยางเป็น ที หนึ่งสองห้าทับเจ็ดสิบ ดี สิบเจ็ด มองจากด้านข้างถือว่าดูดุใช้ได้เลยนะครับ ส่วนของไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี ดีไซน์เฉพาะรุ่น GR Sport และสปอยเลอร์ท้ายสีดำเงา มีไฟเบรกดวงที่ สาม เซ็นเซอร์ท้ายให้มา สอง จุด และกล้องหลังก็มีมาให้ ฝาท้ายมีปุ่มกดเปิดด้านใต้ เป็นเปิดแบบสลักไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ ความจุห้องสัมภาระท้าย มีขนาดที่กว้างพอสมควร สามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้หลายใบ สัญลักษณ์ จี อาร์ ด้านท้าย องศาการเปิดประตูประมาณนี้ครับ พื้นที่ legroom เหลือเฟือนะครับ นั่งได้สบายเลยสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ภายในตกแต่งคุมโทนสีดำและสีแดง มีเบาะหนังสเวดหนังแท้ผสมหนังสังเคราะห์เดินด้ายสีแดงแบบเจาะรูทรงสปอร์ต ติดตั้งหนังกลับทั้งเบาะหน้าและเบาะหลัง กันการลื่นไถล พร้อมกิมมิค จี อาร์ ที่หัวเบาะ สายคาด Safety Belt เป็นสีแดง และมีสัญลักษณ์ จี อาร์ ที่พวงมาลัย พวงมาลัยหุ้มหนัง Power ไฟฟ้า มัลติฟังก์ชัน ปุ่มเกี่ยวกับมีเดียจะอยู่ฝั่งซ้าย ส่วนฝั่งขวาจะเป็นระบบช่วยขับ และระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้า รวมถึงเตือนรถออกนอกเลน ตัว Cruise Control เป็นแบบ Adaptive ทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่งเลยครับ พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางขึ้นลงเข้าออก จอหน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นจอ ที เอฟ ที แอล ซี ดี ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว อินเทอร์เฟซแบบเดียวกับ Camry และ Corolla Cross ตัวท็อป ลื่นสบายตา พร้อม Head Up Display ที่กระจก บอกความเร็วและรอบของเครื่องยนต์ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทาง พร้อมปุ่มด้านหลังแบบไฟฟ้า ส่วนเบาะนั่งด้านหลังแยกพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ มีพนักพิงตรงกลาง พร้อมที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่ง เออ องศาการวางแขนเนี่ยมันก็จะประมาณนี้อ่ะนะ เนี่ยเห็นปะ มันก็จะพอดีกันนะครับทั้งซ้ายและขวา ตรงนี้ก็จะมีช่อง ยู เอส บี ให้สองตำแหน่งนะครับ สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง มีตัวชายล็อกที่ประตูผู้โดยสารตอนหลัง งานตรงคอนโซลเป็นงานหนังบุนุ่ม เดินด้ายแดงและสีเงินรมดำลดแสงสะท้อนเข้าตา เก๊ะเก็บของด้านหน้าเป็นแบบเปิดหน่วง แอร์อัตโนมัติปรับแยกอิสระซ้ายขวา มีแอร์ตอนหลัง มี Nano อี เอ็กซ์ ระบบฟอกอากาศในห้องโดยสาร ซึ่งมีเฉพาะในรุ่น GR Sport คันนี้เท่านั้นครับ ที่วางแก้วตรงคอนโซลกลาง สอง ตำแหน่ง มีแท่นชาร์จ Wireless Charger มาให้ และให้เบรกมือไฟฟ้าพร้อม Auto Brake Hold ในกล่องเก็บของจะมีช่องชาร์จ ยู เอส บี มาให้ด้วยนะครับ มีโหมดในการขับขี่ทั้ง อี วี Mode Normal Eco และ Sport ปุ่ม Push Start สไตล์ จี อาร์ แผงประตูมีการบุนุ่มและเดินด้ายแดงนะครับ ทีนี้ลองฟังเสียงในห้องโดยสาร ขณะเปิดและปิดประตูดูครับ กระจกมองหลังปรับลดแสงสะท้อนอัตโนมัติ ให้จอกลางขนาด เก้า นิ้ว ระบบสัมผัส เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อม T-Connect เชื่อมการทำงานผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ สำหรับแจ้งเตือนสถานะต่างๆของตัวรถ มีกล้องมองหลังมาให้ ระบบความปลอดภัยได้แก่ สัญญาณไฟกระพริบเมื่อเบรกกระทันหัน ระบบเบรก เอ บี เอส และ อี บี ดี ควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี ช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี Blind Spot เตือนการชนขณะถอยหลัง อาร์ ซี ที เอ น่าเสียดายไม่มี อาร์ ซี ที บี เหมือนใน Camry นะครับ มีระบบความปลอดภัยก่อนการชนด้านหน้า เตือนเมื่อออกนอกเลน พร้อมหน่วงพวงมาลัยกลับอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่กลางเลน แอล ที เอ จุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็ก ไอโซฟิก ถุงลมและม่านถุงลมด้านข้าง รุ่นนี้จะมี สาม สีแบบทูโทนหลังคาดำให้เลือกนะครับ สีขาวมุกหลังคาดำเพิ่ม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สีแดงหลังคาดำเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท และสีดำสีนี้ไม่มีบวกเพิ่มครับ ถือเป็นรถน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งที่ได้เรื่องความเชื่อมั่น ความทนทาน บริการหลังการขาย เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่พร้อมไปไฟฟ้า ชื่นชอบในการขับรถเดินทางไกล และมีงบให้ในล้านต้นๆ Altis GR Sport คันนี้ถือเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจไม่น้อยเลยครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับรถคันนี้ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยครับ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ